ไปดูการ อัดดินปืนกรรมวิธีการอัดดินปืนใหม่ผสมวัตถุระเบิดใหม่เป็นงานของอาสาสมัครเบลารุสเบลารุสเขามีสองกลุ่มนะพี่น้องกลุ่มหนึ่งไปช่วยยูเครนกลุ่มหนึ่งไปช่วยปูตินเหมือนกับประเทศจอร์เจียจอร์เจียก็มีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งไปช่วยยูเครนอีกกลุ่มหนึ่งไปช่วยรัสเซียฉากนี้เป็นฉากของอาสาสมัครเบลารุสเขากำลังอัดวัตถุดิบใหม่ ทำให้มันรุนแรงขึ้นทำให้มันแม่นยำมากขึ้นส่วนส่วนวัตถุผสมการผสมไม่ได้บอกนะพี่น้องว่ามีอะไรบ้างเอาให้ดูก็ดูแบบภาพสลัวสลัวนี่คือกรรมวิธีการผสมดินปืนให้มันรุนแรงขึ้นแม่นยำขึ้นอ่าไม่ได้บอกเรื่องราวนะพี่น้อง อัตราส่วนผสมเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่รู้แต่ว่าเป็น อาสาสมัครเบลารุสเขากำลังถอดประกอบส่วนใหม่คือเอาของเดิมของเดิมมีอยู่แล้วเอาของเดิมมาแกะออกแกะออกเสร็จแล้วก็เพิ่มของใหม่เข้าไปเป็นดินระเบิดชนิดพิเศษตัวนี้น่าจะเป็นลูกครกนะพี่น้องลูกครกทั่วไปนี่แหละก็ถือว่าทหารเขามีความรู้ความสามารถนะดูกรรมวิธีการกระทำคล่องแคล่วว่องไวมากๆเลยอย่าไปลอกเลียนแบบนะพี่น้องชาวบ้านทั่วไปก็คงไม่มี ไม่มีสิทธิ์ลอกเลียนแบบหรอกชาวบ้านไม่ไม่มีอาวุธอยู่แล้ว แต่ว่าทหารทั่วไปห้ามห้ามเขาบอกว่าห้ามลอกเลียนแบบอ่ะไปดูรัสเซียมันหลบอยู่ในป่านี่แหละป่าละเมาะเนี่ย หลังจาก อัดส่วนผสมเสร็จแล้วซัดเข้าไปเลยนี่คือลูกครกรุ่นใหม่ที่ อาสาสมัครเบลารุสเขาผลิตขึ้นในชั่วโมงเร่งด่วนหลังจากนั้นก็โจมตีเข้าไปป่าละเมาะดอกหนึ่งหาพิกัด ดอกสอง ซัดเต็มที่ ดอกที่สามเป็นผีสองสัญชาติ ดอกที่สี่หาทางกลับรัสเซียไม่ได้เพราะว่าอานุภาพมันรุนแรง ไอ้พวกที่มาช่วยรัสเซียลุกลานยูเครนนะถ้าเป็นต่างชาติชาติอื่นๆที่ไม่ใช่รัสเซียนะโอกาสที่จะได้กลับบ้านเกิดไม่มีนะส่วนพวกรัสเซียที่เข้ามาลุกลานก็มีโอกาสแค่บางคนนะนี่คืออานุภาพของ ลูกครกรุ่นใหม่ที่เขาผลิตขึ้นใหม่ จะบอกว่าผลิตขึ้นใหม่ก็ไม่ใช่หรอกต้องบอกว่าเขาดัดแปลงแก้ไข ปรับปรุงให้มันมีอานุภาพรุนแรงมากขึ้นจากฝีมือของกองกำลังอาสาสมัครเบลารุสจัดให้ที่ป่าละเมาะทิศเหนือคาคิฟ
อุกอังเอา ทั้งไต่ห่อนคือทั้งเทิงบ่ ว่าไงครับ โอ้ยคือหอมคักหอมแน่แท้ฝากเขาห้องน้ำเมื่อท่านได้ล้างมือจน